สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยนะ แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยนี่ไหหลอด โค้งสุดท้ายแล้วนะ ไปดูบอลด้วยกันกับเจ๊ดำนะจ๊ะ แล้วก็พร้อมกับทัวร์มืออาชีพอย่างเรียวแฟนนั่นเองนะสองนัดที่เราพาไปอำลาเยือนคล็อปในแอนฟิลด์และอาจจะเป็นนัดตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ก็ว่าได้นะพี่ปรีลิเวอร์พูลดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนอีกหนึ่งเกมเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเอเวอร์ตันที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนั่นเองนะจ๊ะ เดินทางกันวันที่ เจ็ดถึงสิบสี่ มีนาคมนี้แล้วนะ ตอนนี้เหลือประมาณ ห้า ที่นั่งสุดท้าย ยังไงติดต่อสอบถามไปได้เลยนะ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด ห้า เก้า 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 หก ห้า เก้า สอง หรือ ศูนย์ หก สี่ ห้า สาม ห้า หก สอง สอง ห้า โทรไปได้เลยนะจ๊ะ จะได้สะดวกนะเขาให้ข้อมูลได้ดีมากเลยกับเรียวแฟน ไปดูบอลกับเจ๊ดำแล้วก็ไปอำลาเยือนคล็อปด้วยกันก็ได้นะสำหรับเด็กหงนะจ๊ะ ไปด้วยกันมันแน่นอน เอาฝากกูด้วยนะจ๊ะ ทัวร์ดูบอลกับเจ๊ดำช่วงนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะ ก็ติดต่อสอบถามไปได้ที่ ไลน์ แอด แอท เรียลแฟน เจ็ดแปดเก้า หรือโทรไปเลยที่เบอร์โทรที่เห็นเมื่อสักครู่นั่นเอง สองเกมนะ สนุกแน่นอนจ้า เอามาดูผลโฟนที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ ไปเริ่มมาที่พรีเมียร์ลีกของลิลีโอ <laughs> ลิสิง <laughs> ลิเบีย เออ ถูกแล้วนะจ๊ะเมื่อคืนนะเอาซาดาก้านะจ๊ะก็เปิดบ้านเฉือนเอาอักดาไป สองต่อหนึ่งพรีเมียร์ลีกของเอธิโอเปียอย่าผวนนะมันจะกลายเป็น เอ ที โอ <laughs> เมื่อคืนนะจ๊ะอาดามาเคเนมาเสมอกับเอธิโอเปียนอินชูรันไป สองสอง ไปดูไทยลีกกันหน่อยนะพวกแกนะเมื่อวานนี้เชียงรายยูไนเต็ดก็ถล่มตราดไป สามต่อหนึ่ง และอีกหนึ่งคู่นะจ๊ะ บี จี ปทุมก็เอาชนะอุทัยธานีไปสบายๆ สองศูนย์ พูนสวัสดิ์อีนี้มาต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียซูเปอร์ลีกนะจ๊ะยักษ์หน้าแล้วก็ยักษ์เอวนะเมื่อคืนหนึ่งคู่นะจ๊ะปัญจาบนะเปิดบ้านแพ้จามเช็ดปูไป ศูนย์ต่อสี่นะจ๊ะยักษ์หน้าแล้วก็ยักษ์เอวดิวิชั่นหนึ่งของอาเซอร์ไบทอม <laughs> อาเซอร์ไบจันนะเมื่อคืนนะทางด้านของคาราดักล็อกบาตานนะจ๊ะก็เปิดบ้านแพ้ให้กับคาวานเอฟลาชไป ศูนย์หนึ่ง ไปดูยูโรปาลีกกันหน่อยกันแล้วกันนะเฟนูร์ดรอตเทอร์ดัมนะจ๊ะก็เสมอกับโรมันหนึ่งต่อหนึ่งนะกาลาตาสรายเฉือนสปาร์ตาปราก สามสอง นะยังบอยส์ก็แพ้สปอร์ติ้งลิสบอนไป หนึ่งต่อสาม นั่นเองนะจ๊ะนี่เป็นบางคู่นะคู่ที่เหลือจบยังไงก็ดูเอาเลยนะจ๊ะอันนั้นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้เราไปดูข่าวคราวการลูกหนังโลกกันบ้างกันละกันนะพวกแกนะไปเริ่มที่ breaking news เมื่อวานนี้ breaking กันชัดเจนทุกสื่อเล่นตรงกันเมื่อคืนนี้โดยเฉพาะ ฟาบริซิโอ โรมาโนนะเหยี่ยวข่าวตลาดซื้อขายลูกหนังชื่อดังรวมไปถึงเดวิดออนสตีนจาก The Athletic สองกูรูคนข่าวชื่อดังเนี่ยรายงานตรงกันเลยนั่นคือเรื่องราวของท่านประธานที่เตะบอลได้นิดหน่อยอย่างคเลียนเอ็มบัปเป้นะจ๊ะกองหน้ากัปตันทีมชาติฝรั่งเศสและศูนย์หน้าตัวหลักของปารีสแซงต์แชร์กแมงในวัยอวัยวะเพศ <laughs> เบญจเพส ยี่สิบห้า ขวบล่าสุดประกาศอย่างเป็นทางราชบุรี ทางการเรียบร้อยนะจ๊ะว่าไม่ต่อสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงแน่นอนและจะย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์แมงแบบไม่มีค่าตัวในซัมเมอร์นี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโดยซุปตาทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยก็ตกเป็นข่าวย้ายทีมมาตลอด สามสี่ ปีที่ผ่านมาแล้วทีมที่โยงกับเขานั่นคือใครเรอัลมาดริดนั่นเองราชันชุดขาวนะจ๊ะล่าสุดก็ยืนยันแล้วว่าไม่ต่อสัญญานะก็ยื้อกันไปยื้อกันมานะบอร์ดบริหารก็บอกเฮ้ยเซ็นซะหน่อยว่าอยู่ด้วยกันซะหน่อยนะต่อไปนู่นนี่นั่นและล่าสุดกว่านั้นคือรายงานออกมาแล้วว่าเขาต้องการย้ายทีมซัมเมอร์นี้โดยเอ็มบัปเป้กับเอเย่นเนี่ยนะแจ้งเรื่องไปที่นัสเซอร์อัลเคไลฟี่ประธานสโมสรคนดังและกลุ่มทุนจากกาตาร์เรียบร้อยว่าเขาจะไม่อยู่ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงอีกต่อไปนั่นเองนะการย้ายครั้งนี้เนี่ยนะต่อให้เป็นการย้ายฟรีก็ตามนะแต่เปแอสเชก็จะประหยัดเงินเรื่องราวของดีลเอ็มบัปเป้ไปได้ถึงสองร้อยล้านยูโรต่อฤดูกาลเลยเพราะอะไรค่าเหนื่อยเอ่ยค่าเซ็นสัญญาเอ่ยไหนจะค่าลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์ต่างๆนานาแพงเหลือเกินทำให้เปแอสเชมองว่าโอเคถ้าคนไม่มีใจจะย้ายก็ย้ายไปเขาจะเอาเงินส่วนนี้นะไปลงทุนกับผู้เล่นเยาวชนหรือว่าอะคาเดมี่ของสโมสรมากกว่านั่นเองและทำให้ตอนนี้เนี่ยเรอัลมาดริดก็เดินหน้าจีบเจรจากับเอ็มบัปเป้แบบเต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วทั้งคู่ทั้งเอ็มบัปเป้และเอเย่นรวมถึงมาดริดเองก็มั่นใจว่าดีลนี้จะจบลงได้ในซัมเมอร์นี้แน่นอนนั่นเองนะเอาตามนี้นะยืนยัน confirm ว่าย้ายออกจากเปแอสเชแน่นอนสำหรับท่านประธานเป้นะจ๊ะไปต่อที่เรื่องราวของมูลค่าขุมกำลังของผู้เล่นในลีกยุโรปกันหน่อยแล้วกันนะจ๊ะล่าสุดยูฟ่าเขาเปิดเผยเผยเปิดรายงานออกมานะกลายเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเจ๊ดำเนี่ยนะกลายเป็นทีมที่มีขุมกำลังนักเตะที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการลูกหนังเลยเมื่อปีที่แล้วนั่นเองนะโดยเขาบอกว่าการลงทุนและการเงินของสโมสรดังๆในยุโรปเนี่ยนะก็ถูกจัดทำขึ้นมาโดยยูฟ่าว่าเฮ้ยตกลงใครทีมไหนกันนะที่มีมูลค่าผู้เล่นเนี่ยนะสูงที่สุดในประวัติศาสตร์นะแล้วกลายเป็นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะเมื่อสิ้นสุดปีงบประมาณเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสิบ ล้านปอนด์เลยนั่นเองนะโดยเป็นการเอาค่าตัวนักเตะมารวมกันสุดแค่ปี สองพันยี่สิบสาม นะไม่รวมตลาดซัมเมอร์นั้นๆนะจ๊ะก่อนหน้านี้เนี่ยในปี สองพันยี่สิบ ขุมกำลังของมาดริดเนี่ยนะคือทีมที่มีมูลค่าสูงสุดในประวัติศาสตร์นั่นคือตอนนั้นประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์นะจ๊ะโดยยูไนเต็ดเนี่ยนะก็มีไอ้หมุนเนี่ยอันโทนี่แปดสิบห้าล้านปอนด์นะจ๊ะฮาร์รี่ มักวายแปดสิบ ล้านปอนด์นะเจดอนเดอะปรับตัวซานโชเจ็ดสิบสามล้านปอนด์นะกาเซมิโร่พี่บ่าวเนี่ยก็เจ็ดสิบล้านปอนด์นี่ยังไม่รวมพวกรัสมุสฮอยลุนเจ็ดสิบสองล้านปอนด์เมสันเดอะล่องหนเมาส์ห้าสิบห้าล้านปอนด์นะจ๊ะองเดรโอนาน่าเดอะซ่งติงอีกสี่สิบเจ็ดล้านปอนด์เพราะเพิ่งย้ายมาเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วนั่นเองนะโดยโดยปีล่าสุดเนี่ยยูไนเต็ดคว้าอันดับสามในพรีเมียร์ลีกแล้วก็คว้าแชมป์คาราบาวครับพี่น้องครับมาประดับความสำเร็จให้กับสโมสรได้นั่นเองนะจ๊ะโดยทีมอื่นเนี่ยนะที่ขุมกำลังทะลุ หนึ่งพัน ล้านปอนด์เนี่ยก็มีพวกแมนซิตี้นะเชลซีแล้วก็เรอัลมาดริดด้วยนั่นเองนะอ่ะไปต่อที่เรื่องราวของผู้จัดการกีฬาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะที่คนใหม่เนี่ยเตรียมจะเข้ามารับงานนี่คือแดนแอชเวิร์ธนั่นเองผอ.กีฬาของสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะโดยกลุ่มทุนเอเนออสโดยเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยนะก็เจรจากับแดนแอชเวิร์ธและก็แจ้งเรื่องไปยังสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลว่าเฮ้ยขอดึงตัวไอ้หมอเนี่ยมาทำงานให้กับแมนยูไนเต็ดนะแต่นิวคาสเซิลเองเนี่ยเขาก็มีเซ็นสัญญาไว้และในแง่ของสัญญาก็ยังกุมความได้เปรียบในการจะปล่อยตัวแดนแอชเวิร์ธมาทำงานกับแมนยูไนเต็ดเพราะมีค่าชดเชย สิบ ล้านปอนด์ถ้าแอชเวิร์ธจะออกจากนิวคาสเซิลแล้วมาทำงานให้ยูไนเต็ดเลยทันที เพราะตอนเซ็นสัญญาเนี่ยนะเขาเซ็นเอาไว้เนี่ยนะเงื่อนไขคือห้ามทำงานให้กับทีมคู่แข่งเป็นเวลา สิบสอง เดือนหรือ หนึ่ง ปี และจะบังคับใช้เต็มที่นั่นแปลว่าอะไร ถ้าแอชเวิร์ธอยากย้ายมาอยู่ยูไนเต็ดคือต้องเบรกงานไป หนึ่ง ปี แล้วก็ทำงานกับยูไนเต็ดในปีถัดไปนั่นเอง แต่ถ้ายูไนเต็ดจ่ายเงินค่าชดเชยให้นิวคาสเซิลไป สิบ ล้านปอนด์แอชเวิร์ธออกจากนิวคาสเซิลปั๊บรับงานที่ยูไนเต็ดได้ทันทีเลยนั่นเองก็ต้องรอดูว่าเซอร์จิมแรดคลิฟจะยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาตรงนี้ให้กับแดนแอชเวิร์ธและก็นิวคาสเซิลหรือเปล่านั่นเองนะก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงเพราะก่อนหน้านี้มันเคยมีเคสแบบนี้ก็คือตัวเขาเองนั่นแหละแดนแอชเวิร์ธตอนย้ายจากไบรตันมาอยู่กับนิวคาสเซิลตอนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนั้นต้องพักงานไป สาม เดือนเต็มๆเพราะอะไรนิวคาสเซิลเองก็เจรจากับไบรตันว่าเฮ้ยลดหน่อยค่าฉีกสัญญาค่าชดเชย สาม เดือนเต็มๆที่เจรจากันอยู่สุดท้ายนิวคาสเซิลก็ยอมจ่ายให้ไบรตันนั่นเองนะอ่ะก็ต้องรอดูนะว่าเซอร์จิมจะใจป้ำหรือเปล่า สิบ ล้านปอนด์กับการดึงผู้อำนวยการกีฬามาทำงานให้แมนยูไนเต็ดยุคใหม่ของเขานะเอาทีนี้เดียร์เลติกเขารายงานเพิ่มเติมไว้พวกแกพอแอชเวิร์ธเนี่ยมีโอกาสจะมาเป็นผู้อำนวยการกีฬาให้แมนยูไนเต็ดใช่ไหมก็เตรียมจะทาบทามเจสันวิลค็อกอดีตปีกซ้ายชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์สนะที่เป็นผอกีฬาของเซาท์แฮมป์ตันตอนนี้เข้ามารับตำแหน่งกับฝ่ายบริหารงานด้านฟุตบอลกับเซอร์จิมแรดคลิฟอีกหนึ่งคนโดยจะเข้ามาทำงาน under แดนแอชเวิร์ธโดยตรงนั่นเองนะจ๊ะก็เอาง่ายๆคือแดนแอชเวิร์ธเป็นผู้อำนวยการกีฬาถูกไหมก็ดูภาพรวมทั้งหมดเลยส่วนเจสันวิลค็อกก็จะมาเป็นผู้อำนวยการฟุตบอลโดยตรงนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้วิลค็อกทำงานกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาอย่างยาวนานในฐานะเฮดโค้ชชุดเยาวชนแล้วก็เป็นผู้อำนวยการกีฬาของอะคาเดมี่แมนซิตี้ด้วยนั่นเองนะนั่นแปลว่าอะไรนักเตะของซิตี้ยุคดาวรุ่งเนี่ยนะพวกฟิลโฟเดนลิโก้ลิวิสโคพาเมอร์ออสการ์บ๊อบพวกนี้นะเป็นนักเตะในอะคาเดมี่ยุคของเจสันวิลค็อกทั้งนั้นเลยเว้ยพวกแกก็ต้องรอดูนะว่าวิลค็อกจะทิ้งงานที่เซาท์แฮมป์ตันมาร่วมงานกับแมนยูไนเต็ดหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้อ่าอีกหนึ่งคนที่มาจากแมนซิตี้ก็คือโอมาเบราดา ซี อี โอ คนใหม่ของแมนยูไนเต็ดนั่นเองนะเอารอดูนะตอนนี้เปลี่ยนแปลงตั้งแต่บอร์ดบริหารไล่ลงมาแล้วเพราะนั้นโดยเซอร์จิมแรดคลิฟเขาเอาจริงไว้กับหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ซื้อมาจากตระกูลเกลเซอร์นะจ๊ะเอารอดูนะอ่ะไปต่อที่เรื่องราวของเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างล่าสุดให้สัมภาษณ์นะเกี่ยวกับความพร้อมของขุมกำลังที่จะไปเยือนลูตันทาวน์ที่เคนเวิร์ธโรดในวันอาทิตย์นี้ห้าทุ่มครึ่งจะลงสนามเนี่ยนะโดยหนึ่งคนที่ถูกถามไถ่ถึงมากเหลือเกินนั่นคือลุคเดอะเซเลนเดอร์ผอมเพรียวชอแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษนั่นเองนะโดยล่าสุดเนี่ยนะก็ต้องใช้วิกตอร์เดอะถอยลินเดเลฟไปยืนแบ็กซ้ายแทนลุคชอที่โดนถอดออกในช่วงพักครึ่งกับเกมวิลล่าที่เฉือนชนะวิลล่าไป สองต่อหนึ่ง นั่นเองนะโดยเทนฮากให้สัมภาษณ์ถึงลุคชอแบบนี้เขาบอกว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยน้องชอเนี่ยนะก็ต้องลุ้นสำหรับเกมสุดสัปดาห์กับลูตันนะแต่เรามองว่าเขาจะฟิตทันนะก่อนหน้านี้เราเปลี่ยนเขาออกเพราะเราอยากจะให้เขาปลอดภัยไว้ก่อนนะเขามีการบาดเจ็บเล็กน้อยก็ต้องดูกันต่อไปจนถึงวันอาทิตย์นี้แหละว่าเขาจะพร้อมลงสนามหรือเปล่านะก็รอดูแต่ฮาร์กเองอยากให้น้องชอมันพร้อมนะอ้าวตามนี้ตอนนี้ก็พยายามกันเต็มเหนียวเพื่อจะให้ ลุคชอฟิตทันเจอกับลูตันทาวน์ในวันอาทิตย์นี้นะจ๊ะสำหรับแมนยูไนเต็ดนะอ้าวไปดูกันที่ตัวเดียวเสียวทั้งลีกจากเควินเดบรอยน์นะเกอร์ในกระเทยกันบ้างเพลย์เมเกอร์ทีมชาติเบลเยียมของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะจ๊ะหลังกลับมามีส่วนร่วมกับประตูไปเนี่ยนะเจ็ดนัดที่ลงสนามมีส่วนร่วมไปแล้ว เก้า ประตูนะนั่นแปลว่าไม่ว่าจะยิงจะจ่ายเนี่ยในทุกๆ สี่สิบ นาทีของเกมจะมีเควินเดบรอยน์มีส่วนร่วมแจมด้วยตลอดนั่นเองล่าสุดเจ้าตัวสัมภาษณ์บอกว่าเออร์ลิงเบราท์ฮาลานด์เนี่ยนะกองหน้าตัวหลักของแมนซิตี้เนี่ยนะยังมีโอกาสจะกลับมายิงประตูได้อย่างสม่ำเสมอเพราะว่าก่อนหน้านี้เจ็บไปนานเช่นเดียวเขาก็พักไปนานเช่นเดียวกันนะเดี๋ยวเดบรอยสัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าบอยมองว่าน้องฮาลานเนี่ยนะกำลังทำผลงานได้ดีอ่ะแม้เขาจะยิงไม่ได้ก็ตามแต่อันตรายเสมอทุกย่างก้าวเลยนะก็มีโอกาสหลายครั้งแหละเดี๋ยวเขาก็ทำประตูได้และเขาก็จะกลับมายิงประตูได้จริงๆจังๆอีกครั้งหนึ่งนะเราเนี่ยนะต้องสร้างสรรค์โอกาสช่วยเขาแม้ว่าเขาจะเป็นศูนย์หน้าที่ดีสุดในโลกก็ตามแต่ถ้าไม่มีโอกาสเขาก็ยิงประตูได้ยากตอนนี้เนี่ยนะบรอยเองก็รู้ว่าเขาจะไปอยู่ตรงไหนเขาเองก็รู้ว่าบรอยจะส่งบอลไปทางไหนเพราะนั้นเนี่ยเราเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วเรา connect กันด้วยเพราะนั้นเรารู้ดีว่าอีกฝ่ายต้องการอะไรเอาตามนี้แม่นะอยากให้มันดูการซ้อมแมนยูไนเต็ดเหลือเกินต่างฝ่ายต่างเล่นฮอยลุนมันต้องปั้นเองชงเองกินเองเป็น the คนสู้ชีวิตส่วนฮาเลนนี่ทั้งโฟเดนนะแบร์นาโดนะโรดรีโควาซิชเดบรอยฮูเลียนอัลวาเรสปั้นกันเต็มเหนียวเลยนะอ่ะไปต่อที่ลุงพอชมาริซิโอโปเชติโนกุนซือร่างอวบของฐานอากาศรักเชลซีกันหน่อยล่าสุดให้สัมภาษณ์กับบีนสปอร์ตว่าเขาไม่แคร์เลยว่าตอนนี้กระแสสังคมกระแสโซเชียลหรือกระแสแฟนบอลจะอยากให้เขาออกจากตำแหน่งหรือมาห่วงอนาคตอะไรของเขาเนี่ยนะเขาบอกเลยว่าตอนนี้เขาไม่สนเขามุ่งที่จะทำงานเพื่อเชลซีเท่านั้นเลยนะโดยนักข่าวก็ถามว่าโอ้โหเนี่ยฟอร์มก็ลุ่มๆดอนๆเดี๋ยวชนะมั่งเดี๋ยวแพ้มั่งนู่นนี่นั่นตอนนี้เนี่ยนะมีข่าวหรือว่าจะโดนปลดหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนี่ยพอชก็ตอบแบบนี้ว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่สนเรื่องข่าวลือไม่แคร์ด้วยเรื่องกดดันหรือจะเครียดอะไรก็ตามเราตั้งใจเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่เราทำงานหนักมากแล้วเราจะทำงานหนักไปด้วยกันต่อไปทั้งผู้เล่นและสตาฟโค้ชรวมไปถึงตัวพอสด้วยเอาตามนี้เคลียร์ไปบอกชัดเจนบอกว่าไม่รู้ไม่รู้นะจ๊ะว่าอนาคตจะเป็นไงแต่ตอนนี้มุ่งมั่นสุดๆเลยตอนนี้สิงห์บลูหรือฐานอากาศคาราเชลซีเนี่ยอยู่อันดับสิบของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะเล่นไปยี่สิบสี่เกมเนี่ยชนะสิบเสมอสี่และแพ้ไปสิบนัดโดยมีแต้มห่างจาก top four หรือพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าอยู่ถึงสิบสามคะแนนเลยนะอ้าวไปดูกันที่พี่เสือกันหน่อยบาเยิร์นมิวนิกทีมดังแห่งบุนเดสลีกาเยอรมันล่าสุดเพิ่งจะแพ้ลาซิโอไปศูนย์ต่อหนึ่งในรอบสิบหกทีมสุดท้าย ยู ซี แอล ฤดูกาลนี้นั่นเองนัดแรกนะทำให้ตอนนี้คริสโตฟฟรอยเนี่ยผู้อำนวยการกีฬาของบาเยิร์นมิวนิกยอมรับเลยว่าทีมของเขาที่นำทัพโดยโทมัสทูเคิลเนี่ยนะกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆแต่เป้าหมายคือไม่ได้มาเปลี่ยนโค้งเปลี่ยนโค้ชอะไรแค่อยากให้ทุกคนตั้งแต่ทูเคิลไล่ไปถึงผู้เล่นเนี่ยนะช่วยกันเพื่อให้ทีมกลับมาคืนฟอร์มให้ได้นั่นเองนะโดยเป็นการแพ้สองนัดติดด้วยก่อนหน้านี้แพ้เลเวอร์คูเซ่น ศูนย์สาม แล้วก็มาแพ้ลาซิโออีก ศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะโดยคริสโตฟฟอยให้สัมภาษณ์แบบนี้หลังจบเกมที่แพ้ลาซิโอเขาบอกว่าอืมแน่นอนแหละนะตอนนี้โทมัสทูเคิลก็กำลังดิ้นรนอย่างเต็มที่กับสถานการณ์ของทีมตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากเป็นสถานการณ์ที่เราทุกคนเนี่ยต้องรับมือด้วยกันเป้าหมายคือเราทุกคนในทีมบาเยิร์นมิวนิกต้องสู้ไปด้วยกันจนสุดเหวี่ยงจนสุดทางเลยนะเราลงเรือลำเดียวกันแล้วเพราะนั้นตอนนี้เราต้องสามัคคีกันอ้าวนานๆจะให้สัมภาษณ์แบบนี้สงสัยไม่แน่นะจะมีแววโดนปลดเร็วๆนี้หรือเปล่านะจ๊ะสำหรับโทมัสทูเคิลนะ อ้าวไปต่อที่เรื่องราวของสาริกาซาอุดีนะจ๊ะเป็นกองหน้าทีมชาติอังกฤษอย่างคาลัมวิลยาว <laughs> คาลัมวิลสันในวัย สามสิบเอ็ด ขวบนะจ๊ะล่าสุดต้องเข้ารับผ่าตัดอาการบาดเจ็บที่หน้าอกนะและจะต้องพักอย่างน้อยเนี่ยสิบสอง สัปดาห์หรือ สาม เดือนเต็มเลยนะโดยก่อนหน้านี้เพิ่งจะกลับมาลงสนามให้กับสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลได้อีกครั้งสำหรับวิลสันแต่สุดท้ายมีการเจ็บและต้องมีการช่วยแบบพยุงปฐมพยาบาลแบบว่าเต็มเหนียวเลยสุดท้ายเช็คไปเช็คมามีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อบริเวณอกเป็นส่วนที่ติดกับกระดูกของไหล่และท่อนแขนด้านบนนั่นทำให้เจ้าตัวเนี่ยนะต้องพักแล้วก็ผ่าตัด เก้าถึงสิบสอง สัปดาห์นั่นคือเวลาพักฟื้นเลยต้องพลาดโอกาสช่วยนิวคาสเซิลไปอย่างน้อยเนี่ยสิบนัดและฤดูกาลนี้อาจจะปิดฉากไปแล้วด้วยซ้ำไปสำหรับคาลัมวิลสันนั่นเองนั่นทำให้เจ้าตัวเนี่ยนะอาจจะพลาดโอกาสในการติดทีมชาติอังกฤษไปลุยยูโร สองพันยี่สิบสี่ แน่นอนแล้วนะจ๊ะเอาไปดูเรื่องที่ไม่ค่อยสู้ดีนักนะเป็นอาการป่วยของปู่รอยรอยฮอดสันผู้จัดการทีมขรัวเฒ่าของคริสตัลพาเลซซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าเจ้าตัวโดนปลดแล้วและจะโดนแทนที่โดยโค้ชคนใหม่เข้ามารับงานต่อจากเขาที่พาเลสนะแต่ในวัย เจ็ดสิบหก ปีเจ้าตัวได้มีอาการป่วยระหว่างคุมทีมฝึกซ้อมทำให้สโมสรเนี่ยนะต้องยกเลิกการแถลงข่าวทุกอย่างเลยนะแล้วก็ส่งปู่รอยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตอนแรกเนี่ยกะว่าจะตรวจเสร็จปั๊บให้กลับบ้านแต่สุดท้ายคุณหมอบอกว่าต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลและตอนนี้ต้องรอดูอาการเพราะอาการยังทรงตัวอยู่นั่นเองนะอ้าวขอให้ปู่รอยหายไวๆก็แล้วกันแต่ดูแล้วโอกาสจะตกงานสูงเหลือเกินสำหรับปู่รอยฮอดสันนะอ้าวไปดูกันที่ The Special One อย่างโชเซ่มูรินโญ่กันหน่อยล่าสุดฟาดงวงฟาดงาให้สัมภาษณ์มั่วไปหมดเลยนะว่าเขาเนี่ยนะโดนปลดออกจากโรม่าแบบไม่แฟร์เลยนะเพราะว่าเจ้าของสโมสรเนี่ยนะรู้เรื่องฟุตบอลแค่กระจิตลิดมากๆเลยนะโดยมูรินโญ่ให้สัมภาษณ์แบบนี้ก็บอกว่าอืมจริงๆเนี่ยนะอ่าฟุตบอลในยุโรปเนี่ยมันมีความสำคัญทุกถ้วยแหละตั้งแต่ถ้วยเล็กไปจนแชมเปี้ยนส์ลีกเลยนะมูเองเนี่ยนะจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับฟุตบอลเหล่านี้เพราะว่าอะไรไม่ใช่ว่าตกรอบไปหรอกนะแต่โดนปลดจากตำแหน่งกุนซือที่โรม่าโดยคนที่รู้เรื่องฟุตบอลแค่กระผีกเดียวคือน้อยมากๆแต่นี่แหละชีวิตมันเป็นแบบนี้แหละมันมีทั้งขาขึ้นขาลงอะนะมูเองก็ยังอยู่ในชีวิตของการคุมทีมต่อไปได้แม้ว่าจะโดนปลดแล้วก็ตามเนี่ยนะมันไม่แฟร์หรอกแล้วเราก็ไม่ได้คิดไว้ก่อนนะนะแต่เชื่อเลยมูจะกลับมาพร้อมความกระตือรือร้นใหม่ๆแล้วก็ไฟที่แรงขึ้นความมั่นใจที่มากกว่านี้สำหรับเกมฟุตบอลยุโรปหรือฟุตบอลของยูฟ่าที่เขาจัดนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้มูรินโญ่คุมโรม่ามา หนึ่งร้อยสามสิบแปด นัดและชนะไปได้ถึง หกสิบแปด เกมรวมไปถึงพาทีมโรม่าคว้าแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกและเป็นแชมป์ยุโรปสมัยแรกของสโมสรแต่ก็ต้องมาโดนปลดออกเพราะว่าแหมเพราะว่ามีปัญหากับบอร์ดบริหารแล้วก็ผู้เล่นอยู่บ่อยครั้งนะล่าสุดก็ตกเป็นข่าวจะไปคุมทีมในซาอุดิโปรลีกและอีกหนึ่งทีมที่สนใจในตัวมูรินโญ่นั่นคือบาเยิร์นมิวนิกที่โทมัสทูเคิลเก้าอี้ร้อนจีเลยตอนนี้นั่นเองนะจ๊ะมูรินโญ่ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะในรายการของริโอเฟอร์ดินานด์เขาบอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาได้รับโอกาสในการคุมทีมชาติอังกฤษด้วยแต่ก็ปฏิเสธไปทำให้งานเนี่ยตกไปอยู่กับฟาบิโอคาเปโลกุนซือจอมแท็กติกชาวอิตาเลียนนั่นเองนะโดยตอนนั้นเนี่ยนะก็คือในยุคปี สองพันเจ็ด สองพันแปด ตอนนั้นเนี่ยสตีฟแมคคาเรนก็โดนปลดจากผู้จัดการทีมชาติอังกฤษนะเพราะว่าทำทีมเนี่ยอดไปเล่นยูโร สองพันแปด แล้ว เอฟ เอ สมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยก็ติดต่อมาที่มูรินโญ่ในวัย สี่สิบสี่ ขวบตอนนั้นมูรินโญ่เองก็ให้สัมภาษณ์กับริโอเฟอร์ดินานด์แบบนี้เขาบอกว่าจริงๆมูเนี่ยมีโอกาสจะกลายเป็นโค้ชทีมชาติด้วยนะแต่ว่า มันก็มันก็ผ่านมาแหละข้อเสนอนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการคุมทีมชาติไม่น่าจะเป็นสิ่งที่มูมีความสุขนะมันเป็นช่วงฤดูกาล สองพันเจ็ด สองพันแปด และสุดท้ายฟาบิโอคาเปโลก็ได้งานกับทีมชาติอังกฤษไปนั่นเองอ่ะก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้มูรินโญ่จะไปคุมทีมไหนต่อไปแต่ครั้งหนึ่งเคยเกือบคุมทีมชาติอังกฤษมาแล้วนะอ่ะมาต่อที่เรื่องราวของนิโคโลบาเรล่านะจ๊ะมิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลีของอินเตอร์มิลานนะล่าสุดกาเซตาเดโลสปอร์ตเขารายงานว่าเจ้าตัวเนี่ยนะเตรียมจะขยายสัญญาอยู่กับอินเตอร์ยาวถึงปี สองพันยี่สิบเก้า เลยนะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นนักเตะคนสำคัญ <laughs> คนสำคัญของอินเตอร์มาโดยตลอดนะฤดูกาลนี้ลงสนามไป สามสิบเอ็ด เกมในทุกรายการคิดเป็นเกือบเกือบ สองพันสองร้อย นาทีแล้วก็ยิงได้ สอง ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์นะล่าสุดบาเรล่าก็เจรจาอินเตอร์และพร้อมยืดสัญญาไปรับค่าเหนื่อยจากเดิมเนี่ยปีละ หก ล้านยูโรขยับเป็น เจ็ด ล้านยูโรพร้อม add-on ในเรื่องที่จะพาทีมลุ้นแชมป์นู่นคว้าแชมป์นี่การยิงประตูการจ่ายบอลอะไรแบบนี้ก็เพิ่มเติมเข้าไปแบบง่ายๆนั่นเองนะก็ต้องรอดูว่าจะเปิดเผยกันเมื่อไหร่แต่เชื่อว่าจบแล้วยาวถึงปี สองพันยี่สิบเก้า กันท่าพวกบาร์เซโลนาพวกแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เตรียมจะดึงตัวบาเรล่าไปร่วมทัพนั่นเองนะอ้าวปิดท้ายที่ ฟีฟ่า World Ranking กันหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะทีมชาติไทยทัพช้างศึกของเราเนี่ยนะก็อันดับพุ่งจากอันดับ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลกเนี่ยไปอยู่อันดับ หนึ่งร้อยหนึ่ง หรือว่า หนึ่งร้อยเอ็ด ของโลกเลยใน ฟีฟ่า Ranking เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นั่นเองนะแล้วก็แซงเวียดนามกลับมายืนหนึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนเรียบร้อยนะจ๊ะโดยทีมชาติไทยเนี่ยนะขยับมาอยู่อันดับ หนึ่งร้อยหนึ่ง ของโลกแล้วเพราะว่าเวียดนามเนี่ยหล่นไปอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยห้า นะเพราะว่าไทยเราเนี่ยนะสร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่กาตาร์นะจ๊ะโดยมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยไทยเราชนะทาจิกิสถาน สองศูนย์ เสมอโอมาน ศูนย์ศูนย์ เสมอซาอุ ศูนย์ศูนย์ แพ้อุซเบย์ หนึ่งต่อสอง นั่นเองก็ขยับจาก หนึ่งร้อยสิบสาม มาอยู่ หนึ่งร้อยหนึ่ง แล้วเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนเรียบร้อยนะโดยโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยเนี่ยจะลงทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองนัดที่สามนะจ๊ะจะต้องบุกไปเยือนเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้นั่นเองเอารอลุ้นรอเชียร์กันนะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันศุกร์แบบนี้วันสุดท้ายของการลุยงานลุยชีวิตก็เดี๋ยวได้พักกันแล้วเสาร์อาทิตย์ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามเจ๊ดำง่ายๆเลยเป็นกำลังใจให้กันง่ายๆแบบนี้นะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok ไอ จี ไลน์ แอด เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยก็แล้วกันนะยี่ไหรอดนะเอาเหมือนเดิมนะจ๊ะเจอหน้าเจอตากันอวยพรให้พวกแกมีความสุขมากๆในวันสุดท้ายของการทำงานเสาร์อาทิตย์ได้พักกันอีกแล้วเพราะนั้นวันนี้ลุยให้แหลกไปเลยลุยให้เต็มที่เจออุปสรรคอะไรเรื่องยากๆยิ้มกว้างๆสู้มันเข้าไว้เดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะเย็นนี้เราติดตามนะเจ๊ดำทอล์คคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุย part จบของเฮียแฮกวงแคลสหรือว่าเฮียแฮก เอส ดี เอฟ นั่นเองก็รอติดตามรอชมรอแชร์ให้เจ๊ดำด้วยหกโมงเย็นนะจ๊ะส่วนเรื่องเล่าเซ้าซี้วันนี้ไปเว้ย